มาถัดอีกข่าวหนึ่งค่ะ ก็เป็นคลิปสำหรับผู้โดยสารจีน ก็เรียกว่าคลิปนี้เป็นผู้โดยสารจีนเนี่ยแตกฮือเลย หลังจากที่มีคนนั้นเป็นลมหมดสติบนรถไฟแล้วก็ไม่มีคนช่วยเหลือ
แหมน้ำใจเหลือเกิน
เออนะคะอ่ะไปดูภาพนี้กันเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ซ่างไห่อีสค่ะ ก็ได้เผยคลิป ซึ่งบันทึกได้จากกล้องวงจรปิดของ
ในวงกลมแดงนะวงกลมแดงนะ
ใช่รถไฟใต้ดินสายสองในเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนั่นเอง วิ่งแตกคือเหมือนกับเสมือนโดนวางระเบิดเลยนะคะ แต่
โอ้
เผยเห็นว่าในช่วงเวลาที่ผู้โดยสารต่างหนีตายออกจากขบวนรถไฟภายในเวลาเพียงแค่ สิบ วินาที หลังจากมีชายชาวต่างชาติเป็นลมและหมดสติไประหว่างโดยสารรถไฟนั่นเอง โดยจากคลิปดังกล่าวค่ะ เราจะเห็นได้ว่าชายต่างชาติรายนี้เกิดเป็นลมอย่างฉับพลัน จนเกือบเซไปนะคะทับไหล่กับของผู้โดยสารหญิงที่นั่งอยู่ด้านข้าง ก่อนที่เขาจะล้มลงไปนอนหมดสติกับพื้น ท่ามกลางความตกใจของผู้โดยสาร ห้า รายที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม จนทั้งหมดค่ะก็รีบลุกหนีแล้วก็วิ่งหนีออกไปด้วยความตื่นตระหนกเช่นเดียวกับผู้โดยสารคนอื่นทั้งขบวน ซึ่งบางคนเนี่ยถึงกับล้มลงระหว่างหนีและก็ยังมีบางคนวิ่งชนประตูอีกด้วยค่ะ
ทั้งนี้รายงานระบุว่าชายชาวต่างชาติรายนี้ได้สติในเวลาต่อมาและเดินออกมาจากขบวนรถไฟด้วยตัวเองเมื่อรถถึงสถานีถัดไปไม่มีใครช่วยเลย เออ โอ้โห
วิ่งหนีตาย
วิ่งหนีด้วยเหมือ้นตัวอะไรแล้วก็ยังระหว่างวิ่งหนีออกมาแล้วตัวเองก็
โอ ย เขาก็ยังเซอยู่
ยังล้มไม่ฮะอันนี้พวกที่วิ่งหนี
อ๋อวิล้มอ่ะ
เออวิ่งหนีบางคนก็วิ่งชนประตูรถไฟด้วยประตูยังไม่เปิดเลย
ค่ะ
ตกใจคนเป็นลมโหน่ากลัวนะคนเป็นลมเนี่ยมันต้องหนีนะ เออนี่ไม่ใช่บ้านเราอะเนี่ย
โอ้
โอ้ยถ้าบ้านเราเนี่ยผมสวดยับเลยเนี่ยอันนี้ประเทศจีนใช่ไหม
ย นี่แล้วเขาก็เดินออกไปของเขาเองเขาฟื้นแล้ว
ฟื้นก็ฟื้นมางงๆโดยไม่มีใครช่วยเหลือ
งงๆเป็นอะไรเกิดขึ้น ไม่ไอไอโบกี้ที่เขาเป็นลมเนี่ยก็
หมดแล้วผู้โดยสารหมดแล้ว
แต่ไอโบกี้ข้างๆเนี่ยเขาวิ่งตามกระแสใช่ไหม
เออเหตุก็ไม่รู้
เขาวิ่งก็วิ่งบ้างคือเกิดอะไรฉันก็วิ่งบ้างไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรเลย
อ่า
นี่ฮะดูภาพในวงกลมนะฮะเป็นชาวต่างชาติเป็นฝรั่งนะฮะ
ค่ะเห็นกรี๊ด
คือก็ล้มล้มเออล้มล้มลงไป
เอา เอาล้มเอาล้มเอาวิ่ง
ทุก วิ่งหนีหมดเลยนะครับพอวิ่งวิ่งเอาหันมาดูหน่อยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ
เอาดูหน่อยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยไปดีกว่าไว้คนเป็นลมน่ากลัว
เอ้ยโบกี้ข้างเห็นวิ่งคือฮากรี๊ดเอาวิ่งทั้งแตกโอ้ย
วิ่ง วิ่งวิ่งด้วย อ่า ครับผม
ค่ะ
ไม่ตู้อื่นอาจจะเป็น
ไม่รู้
ไม่รู้แล้วก็
เห็นเขาวิ่งก็มั่ง
ไม่ใช่ฮะรถไฟจอดก็ต้องรีบลงไง
แล้วลงทั้งตู้เลยลงสถานีเดียวกันเลยเหรอ
<laughs> ทั้งตู้ลงสถานีเดียวกันเลย
นัดใจพร้อมกันลงเลยเหรอ
น่าตกใจ คิดจะเป็นอีโบลาเปล่า
<laughs>
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวอ่า
โอ้ย
อันนี้ที่ประเทศจีนนะครับคุณผู้ชมอาจจะมีหัวเราะต่อกระซิกกันมั่งเราไม่ใช่เยาะเย้ยหรือถากถางนะครับ
อ่ะ ไม่ได้เยาะเย้ยค่ะ
แต่เราขำในความเป็นอยู่ของมนุษย์
<laughs>
แค่นั้นเอง